สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบกันทุกๆวันแบบนี้นะครับกับสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคม วันนี้นะครับทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel และช่องคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เราจะมาพูดคุยกัน ก่อนรับเงินชราภาพต้องคืนเงินว่างงานก่อน หมายถึงอะไร กับประเด็นก่อนรับเงินชราภาพต้องคืน เงิน ก่อน หมายถึงสำนักงานประกันสังคม ต้องได้เงิน ที่สำนักงานประกันสังคม จ่ายเกินให้กับผู้ประกันตน ที่ได้รับเงินกรณีว่างงาน ไม่ว่าจะเป็นเงินกรณีว่างงานประโยชน์ทดแทนกรณีการลาออกเอง ซึ่งก็จะได้รับเงินกรณีว่างงานเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน เป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน และเป็นเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน โดยการถูกเลิกจ้าง เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน ซึ่งต้องขอขอบคุณผู้ประกันตนท่านหนึ่งที่ติดตาม ช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ส่งรายละเอียดเข้ามา ต้องขอขอบพระคุณ คุณสมศรี ทานอุดม ต้องขออนุญาตเอ่ยนามเอ่ยชื่อ ซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ผู้ประกันตนจะต้องทราบที่ผู้ประกันตนจะต้องรู้ คุณพี่สมศรี ได้แสดงความคิดเห็นเข้ามา ผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel คุณพี่ได้แสดงความคิดเห็น ถ้าเกษียณแล้วลาออกจากงานรับเงินบำนาญ ใครที่เอาเงินว่างงาน เขามากิน ทางสำนักงานประกันสังคมจะเรียกเก็บเอาคืนหมด ถ้าเราไม่จ่ายคืนสำนักงานประกันสังคม จะหยุดจ่ายเงินบำนาญชราภาพรายเดือน จนกว่าเราจะเอาเงินที่ว่างงานเรียกเก็บย้อนหลัง ไปคืนให้หมด ร้ายมากๆอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็น ที่ได้แสดงความคิดเห็นผ่านช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เข้ามา ซึ่งความคิดเห็นนี้การแสดงความคิดเห็นนี้ แอดมินคิดว่ามีประโยชน์มากๆก็เลย นะครับตั้งหัวข้อที่จะมาสื่อสารให้กับผู้ประกันตนทราบ ให้กับผู้ประกันตนจะต้องรู้นั่นเอง ขอขยายความ สำหรับผู้ประกันตนที่รับเงินกรณีชราภาพนะครับ และกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม บางคนได้รับจดหมาย จากสำนักงานประกันสังคม ส่ง ไปที่บริษัทใหม่ ที่ผู้ประกันตนเข้าทำงานใหม่ ให้นำเงินว่างงาน ที่สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินกรณีว่างงานนำไปคืนที่สำนักงานประกันสังคม บางคนงง บางคนสงสัย นะครับว่าก็ว่างงานอยู่ ก็จะเอาเงินตรงนี้คืนได้ไง เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ทดแทนเงินสำหรับกรณีว่างงาน บางคนปล่อยเฉย บางคน เลยตามเลย ไม่ได้สนใจ อาจจะเข้าใจว่า เขาจ่ายมาแล้วจะคืนได้อย่างไร บางคนนะครับ ก็ปล่อยเลยตามเลยไปเลย บางคนก็รู้นะครับเพราะว่าในจดหมาย เขาระบุชัด หากรับเงินกรณีว่างงานสำนักงานประกันสังคมจะหัก กับเงินว่างงานที่จ่ายเกินไป หรือจะให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินว่างงาน ที่จ่ายไปก่อนหน้านั้น คืนสำนักงานประกันสังคม หากคืนผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ หรือเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ซึ่งกรณีนี้ เกิดขึ้นกับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านมาก อย่างไร ท่านได้รับจดหมายจากสำนักงานประกันสังคม ให้นำเงินที่สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงิน ก่อนหน้าให้นำไปคืน ท่านก็สามารถนำไปคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคม นะครับ สาขานั้นๆหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ และน่าจะกระจ่างแจ้ง ท่านจะต้องนำเงิน ในกรณีที่สำนักงานประกันสังคม จ่ายไปก่อนหน้านั้นสำหรับเงินกรณีว่างงาน ไปคืนให้กับสำนักงานประกันสังคมด้วย นะครับหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ให้กับช่องคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ